สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบผมระบบสแกนใบหน้าเช็คชื่อเรียนอัตโนมัตินะครับ ควบคุมด้วย Raspberry Pi 3 ร่วมกับตัวกล้องเว็บแคมและส่วนของตัวระบบหน้าจอสัมผัสครับสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้นะครับเราได้ใช้ส่วนของตัว Raspberry Pi 3 นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับทำการ interface กับตัวกล้องเว็บแคมแบบ USB Interface ครับที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับใบหน้า และสแกนใบหน้าแบบเรียลไทม์นั่นเองครับซึ่งก็จะทำการแสดงผลผ่านหน้าจอแบบ HDMI หน้าจอสัมผัสนั่นเองครับโดยส่วนของตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของตัวเว็บแคมและส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสตรงนี้ครับสามารถที่จะทำการ interface เข้ากับตัวสาย USB นะครับหรือว่าพอร์ต USB ของตัว Raspberry Pi 3 ของเราได้เลยครับโดยในส่วนตัวระบบควบคุม และส่วนของตัว Raspberry Pi 3 ของเรานะครับก็จะถูกบรรจุไว้ในกล่องนะครับพลาสติก ABS อย่างนี้ครับทำให้ผู้ใช้งานสามารถที่จะนำไปติดตั้งณสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการให้มีการเช็คชื่อเรียนนะครับและสามารถที่ทำการติดตั้งตัวกล้องแยกออกมาจากตัวระบบควบคุมได้ เพราะว่าในส่วนของตัวกล้องตัวนี้นะครับก็จะเป็น interface แบบ USB ซึ่งก็จะมีสายค่อนข้างยาวนั่นเองครับทำให้สะดวกต่อการใช้งานนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของตัว Raspberry Pi ของเรานะครับเราได้มีการทำการพัฒนาในส่วนของตัวภาษา Python ร่วมกับตัว Library OpenCV และส่วนของฐานข้อมูลใบหน้านั่นเองนะครับผมซึ่งในส่วนของตัวฐานข้อมูลใบหน้าตรงส่วนนี้ ก็จะถูกเก็บไว้ในตัว SD card ของตัว Raspberry Pi ครับทำให้ผู้ใช้งานนั้นไม่จำเป็นต้องนะทำการสร้างในส่วนของตัวเซิร์ฟเวอร์ในการเก็บข้อมูลใบหน้าเองนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัวฐานข้อมูลรวมถึงนะครับ Data Log ในการเก็บนะครับการสแกนใบหน้าและทำการบันทึกชื่อเข้าเรียนนั้นนะครับ ก็จะถูกบันทึกอยู่ในตัวฐานข้อมูลของตัว Raspberry Pi นั่นเองนะครับ และสำหรับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับของเรานะครับ ในที่นี้เราสามารถจะทำการสั่งงานในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ โดยการดับเบิลคลิกนะครับหรือว่าทำการกดนะครับในส่วนของตัวไอคอนนะครับที่อยู่ทางด้านหน้าจอได้เลยนะครับ โดยที่ทางผู้ใช้งานนั้นไม่จำเป็นต้องทำการพิมพ์คำสั่งนะครับ ให้เกิดความยุ่งยากแต่อย่างใดทำให้เพิ่มสะดวกต่อความการใช้งานได้นั่นเองครับ โดยสามารถที่จะนำไปติดตั้งณสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องเรียนนะห้องสมุด หรือสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการสแกนใบหน้าเพื่อทำหน้าที่ในการเช็คชื่อในการเรียนหรือว่าเข้ามาทำงานได้นั่นเองครับ และสำหรับการใช้งานครับก็ไม่มียุ่งยากครับ เนื่องจากว่าในส่วนตัวโปรเจกต์ตัวนี้ก็จะมีในส่วนตัวหน้า นะครับในส่วนของตัวหน้าจอแบบ HDMI และหน้าจอสัมผัสด้วย ฉะนั้นก็จะมีขั้วพอร์ต USB อยู่ 2 ชนิดครับ ก็คือชนิดแรกก็จะเป็น power นะครับ เราก็จะต้องทำการนะครับใส่ power ในส่วนของตัวหน้าจอเพิ่มเข้าไปโดยใช้ USB ขนาด 5 โวลต์ครับ และส่วนที่ 2 ครับในส่วนของตัว แจ็ค USB นะครับที่จะทำหน้าที่ในการ interface เพื่อทำหน้าที่ในการกดสั่งงานครับในที่เราก็ทำการ interface กับตัวนะครับด้านข้างของตัวกล่อง power ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต USB นะครับที่โผล่มาจากตัวโมดูล Raspberry Pi นั่นเองครับ และในส่วนของตัว power ของตัว Raspberry Pi เองในที่นี้ครับเราก็จะได้ใช้ในส่วนของตัวนะครับ อะแดปเตอร์ขนาดนะครับ 5 โวลต์ และในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ขนาด 5 โวลต์แบบที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ก็จะทำการจ่ายให้กับตัวหน้าจอได้นั่นเองครับ เมื่อเราพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการขออนุญาตในการเสียบในส่วนของตัวอะแดปเตอร์และทำการเปิด power เพื่อทำหน้าที่ให้ตัวโปรเจกต์ของเรานั้นเริ่มทำงานนั่นเองครับ เมื่อพร้อมแล้วนะเราจะทำการเปิดสวิตช์นะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ รอสักครู่ครับ นะครับเมื่อเราจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ ให้ตัว Raspberry Pi นั้นทำการบูตระบบขึ้นมาครับ โดยจะทำการเรียกในส่วนของตัวระบบฐานข้อมูลนะครับที่เก็บรูปพรรณสันฐานของใบหน้ารวมถึงนะครับ ภาษา Python และ Library OpenCV ครับ เพื่อทำหน้าที่ในการ interface ควบคุมกล้องและทำการสแกนใบหน้าต่อไปนั่นเองครับ และในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมตรงส่วนนี้นะฮะก็จะมีในส่วนของตัว หลอด LED นะครับที่ทำหน้าที่เป็นไฟส่องสว่าง backlight ได้นั่นเองครับ โดยเราสามารถที่จะทำการหรี่หรือเพิ่มแสงสว่างได้นะครับ ผ่านทางนะครับ volume นะฮะที่อยู่ด้านนี้นะครับ แต่ก็แนะนำว่านะครับไม่ควรใช้แสงนะมากเกินไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าแสงมากเกินไปแล้วการสแกนเนี่ยโอกาสผิดพลาดเนี่ยมันก็จะมีสูงขึ้นนั่นเองนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วครับ เราก็จะเห็นในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ Raspberry Pi ของเราเนี่ย ปรากฏลักษณะประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวหน้าจอสัมผัสทางผู้ใช้งานก็ทำการจิ้ม เพื่อทำหน้าที่ในการสั่งงานได้เลยนะครับ อย่างเช่น ปรากฏ dialog คำเตือนขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็คลิกตกลงไปนะครับ และสำหรับนะครับในส่วนของ นะครับไอคอนที่จะทำหน้าที่ในการรันโปรแกรมตรงส่วนนี้นะครับ เราก็ใช้นะชื่อว่า Face Temp Scan ตัวนี้นะครับจะเป็นไอคอนรูปใบหน้าด้านซ้ายมือของตัวหน้าจอตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็ทำการจิ้มแบบดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ โดยที่ทางผู้ใช้งานนั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำการพิมพ์คำสั่งให้ยุ่งยากแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับพอดีหน้าจอ ครับ นิ้วผมมันใหญ่นะครับ ก็เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏ dialog execute file ขึ้นมาในที่เราก็เลือก execute in terminal ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ โปรแกรมของเรานะครับ ก็จะทำการเรียกในส่วนของตัวฐานข้อมูลนะครับ ที่ได้ทำการเก็บรูปพรรณสันฐานใบหน้าเอาไว้ และเรียกในส่วนตัว library OpenCV ครับ ก็จะใช้เวลาประมาณนิดนึงนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 5-10 sec นะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะเห็นนะครับในส่วนของใบหน้า ปรากฏนะครับที่หน้าจอนะครับเราก็จะเห็นใบหน้าของผมนะที่ได้ทำการทดสอบอยู่นะครับ ในขณะที่นะครับสแกนใบหน้านะครับ เราก็จะเห็นนะครับกรอบ dialog สีเขียวนะครับล้อมรอบใบหน้าของเราและขึ้นชื่อนะครับ ที่ปรากฏอยู่ด้านบนในส่วนของตัวกรอบ dialog ขึ้นมานะนั่นเป็นการระบุได้ว่า ตรงส่วนนี้นะครับมีคนนะเข้ามาสแกนใบหน้า และทำการบันทึกไว้ในฐานข้อมูลเรียบร้อย และทำการเช็คชื่อเข้ามาได้นั่นเองนะครับ ผมลองจะนำส่วนของใบหน้านั้นออกจากเฟรมหน้ากล้องก่อนนะครับ เมื่อผมเอาใบหน้าเฟรมออกจากหน้ากล้องปุ๊บสภาวะก็กลับเข้าสู่สภาวะปกติครับ ตรงส่วนนี้นะทางระบบของเราก็จะทำการมอนิเตอร์แบบเรียลไทม์นะถ้าเกิดว่าในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยได้ทำการเปิดอยู่นั่นเองครับ จนกว่านะจะมีผู้ใช้งานท่านอื่นหรือนะครับคนเดิมนะครับเข้ามาสแกนนะครับ ในขณะที่สแกนเนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่อปรากฏขึ้นบน terminal และพร้อมกับตัวนะครับในส่วนของตัวกรอบสีเขียวล้อมรอบใบหน้า และปรากฏชื่อนะครับอยู่ด้านบนของตัวกรอบนั้นด้วยทำให้เราสามารถที่จะรับรู้ได้ว่า ตอนนี้บุคคลที่นำมาสแกนเข้ามาสแกนใบหน้านั้นเป็นใครและถูกบันทึกลงในฐานข้อมูล และสามารถที่จะทำการเช็คย้อนหลังได้นั่นเองนะครับผมลองนำ นะครับ ใบหน้าออกจากหน้าเฟรมกล้องนิดนึงนะครับ ตรงส่วนนี้ผมอาจจะนะครับคลิปการทดสอบอาจจะไม่มีการเปิดแฟลชนะครับ เพราะว่าเวลาเปิดแฟลชเนี่ยนะครับแสงจากแฟลชมันจะสะท้อนหน้าจอทำให้นะครับการอธิบายวิธีการทำงานเนี่ยอาจจะทำให้เห็นภาพไม่ชัดนั่นเองนะครับนั้นภาพมันจะออกจะมืดนิดนึงนะครับ แต่ก็สามารถจะอธิบายได้อย่างเข้าใจนั่นเองครับลองใหม่ครับ ผมนำใบหน้าเข้ามาสแกนนะครับ ตรงส่วนนี้จะเห็นว่านะครับความเร็วในการประมวลผลเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียลไทม์เลย เพราะว่าตัว Raspberry Pi ตรงส่วนนี้รวมถึงตัวกล้องและในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ที่ทำการ interface ตรงส่วนนี้ครับเราทำการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ นะครับเราก็จะเห็นว่านะครับในขณะที่เราสแกนเนี่ยนะครับมันก็จะมีปรากฏนะครับที่หน้าคอนโซลนะครับทำการบันทึกในส่วนของตัวฐานข้อมูลตรงส่วนนี้เอาไว้นะครับ ฉะนั้นเราจึงสามารถที่จะบันทึกและทำการดูย้อนหลังได้ว่าคนที่เข้ามาสแกนนั้นเข้ามาระยะเวลาเท่าไหร่ชื่ออะไรสถานะเป็นแบบไหนนะ ID ที่เท่าไหร่นั่นเองครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของตัวไฟล์ log ที่หน้าเว็บต่อไปนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนตัวหน้าเว็บตรงนี้นะครับก็จะถูกบรรจุไว้ในตัวนะครับฐานข้อมูลของตัว Raspberry Pi ไว้เรียบร้อย ทางผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องทำการตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เพิ่มเติมนะฉะนั้นก็จะทำให้สะดวกต่อการใช้งานเป็นอย่างยิ่งเหมาะสำหรับติดตั้งเป็น stand alone สแกนใบหน้าไม่ว่าจะเป็นเข้าออกเข้าเรียนนะครับ หรือแม้กระทั่งเข้าบ้านเข้าสำนักงานก็สามารถที่จะทำการใช้ได้หมดนั่นเองนะครับ ลองดูอีกครั้งครับ เดี๋ยวลองจะเข้าไปดูในส่วนของตัวฐานข้อมูลที่ทำหน้าที่ในการเก็บไฟล์ log เอาไว้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ แล้วกลับมาครับผม สำหรับการดูไฟล์ log ที่ทำหน้าที่ในการเก็บบันทึกเอาไว้ว่านะครับ เข้ามาใครเป็นคนเข้ามาเรียนบ้าง ระยะเวลาเท่าไหร่สถานะเป็นอย่างไรในที่นี้เขาสามารถที่จะทำการเข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับตัว Raspberry Pi ต้องทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi router ก่อนนะครับ โดยการเซตในส่วนของตัวนะครับ มันจะมีที่เซตส่วนของตัว Wi-Fi นะครับ อยู่ด้านบนขวามือของจอตรงส่วนนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นลักษณะรูปสัญญาณตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกดไม่ชัดเจนเราอาจจะใช้เมาส์นะครับในการกดได้นะครับตรงส่วนนี้ นี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าในส่วนของตัว Wi-Fi ครับที่ผมเชื่อมต่อกับ Wi-Fi router ไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราสามารถจะทำการ access ผ่านนะครับ ระบบ Network ที่เป็นวงแลนเดียวกัน และผ่านในส่วนของตัวเว็บเบราว์เซอร์ในคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่คอมอีกเครื่องหนึ่งนะครับ สำหรับคอมอีกเครื่องหนึ่งเนี่ยนะครับผมก็จะทำการจับกับตัว Wi-Fi router ตัวเดียวกันทำให้เกิดวงแลนวงเดียวกันในที่นี้ครับ เราก็ทำการพิมพ์นะครับ ในส่วนของตัว IP address นะครับของตัว Raspberry Pi ในที่นี้ก็คือนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ 187 นะครับ 192.168.1.187 ครับ ตามด้วย log.php นะครับ enter ตรงส่วนนี้ครับ อันนี้ผมจะทำการนะครับ ทดสอบไว้เยอะนิดนึงครับ ฉะนั้นไฟล์ที่มันขึ้นมามันก็จะมีปริมาณค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ในที่นี้ครับผมช่วงหลังๆนี้นะครับผมอาจจะเคลื่อนที่ใบหน้าค่อนข้างเร็วเกินไปทำให้ตัวการสแกนเนี่ยมันมีความคลาดเคลื่อน แต่ว่านะครับระยะการสแกนนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทำให้เราสามารถที่จะทำการเห็นได้ว่าตอนนี้นะครับผมมีชื่อนะครับผมนะครับแล้วก็คนอื่นเข้ามาด้วย รวมถึงระยะเวลา ID และสถานะการเข้าเรียนก็คือ in นั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็สามารถที่จะทำการบันทึก เป็นลักษณะของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของตัว Table ทำให้เราสามารถที่จะเข้ามาดูย้อนหลังได้นั่นเองว่าสถานะเข้าเรียนเป็นอย่างไรระยะเวลาวันเดือนปีเท่าไหร่ชื่ออะไรรวมถึง ID อะไรได้นั่นเองเราสามารถที่จะนำส่วนของตัวข้อมูลตรงส่วนนี้ไปใช้งานต่อเก็บเป็นสถิติหรือว่าบันทึกข้อมูลเอาไปใช้ย้อนหลังได้นั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือในส่วนของตัวนะครับ ระบบ Raspberry Pi สแกนใบหน้าเข้าเรียนอัตโนมัตินะครับ ควบคุมด้วย Raspberry Pi ร่วมกับตัวกล้องเว็บแคมนะครับ พร้อมกับตัวหน้าจอสัมผัส นะครับ ควบคุมด้วยภาษา Python โดยร่วมกับนะครับ Library OpenCV ครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ ระบบสแกนนะครับ เช็คชื่อ การเรียนอัตโนมัติ โดยใช้กล้องเว็บแคมร่วมกับตัว OpenCV โดยใช้ Raspberry Pi นะครับเป็นตัวควบคุมหลักโดยใช้ในส่วนของตัวหน้าจอแบบสัมผัสในการสั่งงาน ผมขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ